ริตา นุภาโว สัทธาดาริเค วิมา เน
ชมนะครับพิพิธภัณฑ์เป็นเวลาอันควรแล้วท่านก็จะได้เดินทีวีได้จัดพิธีนะครับเพื่อเป็นการอุทิศถวายแล้ว ท่านเจ้าคุณนะครับพระโสภณธรรมวงศ์จะได้ เข้านะครับรับนะ พระพุทธ โทรทัศน์ภายในพิพิธภัณฑ์นะครับและหลังจากนั้นก็จะได้หาฟ้าให้ทีวี และก็มีการถวายต่อที่บริเวณหน้า ฟ้าให้ทีวีแห่งนี้นะครับก็จะได้ นะครับ นี้นะครับเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุฒาจารย์ กรรมการมหาเถรสมาคม เจ้าวัดวัดไตรมิตรวิทยาราม ตะวันออกนะครับได้เมตตานะครับถึงอย่างคฤหาสน์ฟ้าให้ทีวีนี้ เราในนามคุณพรทิพาสุพัฒน์กูลผู้อำนวยการสถานีโทรทัศน์ฟ้าให้ทีวี ขอกราบถวายการต้อนรับท่านเจ้าพระคุณสมเด็จ
นี่เป็นไรเลยครับพ่อมาตอนไหนเป็นมงคลตอนนั้นครับอันนี้
นี่คือโยมเจ้าของ
จะได้
ทีวี
อาราธนานิมนต์นะครับท่านเจ้าประคุณสมเด็จเข้าสู่บริเวณ
นกข่าว ก็มงคลแล้วครับ
ประกอบพิธีเปิดแผ่นะครับภูมิป้ายอาคารพิพิธภัณฑ์สมเด็จพระพุฒาจารย์โตพรหมรังสี
อนุรักษ์พุทธศิลป์ เชิญเชิญ เชิญเดินหน้าเลยเดินหน้า
ครับการพัฒนานะครับถวายความต้อนรับในท่านเจ้าพระคุณสมเด็จนะครับแล้วก็คณะสงฆ์นะครับที่เมตตาถึงบริเวณหมดพระพิธีนะครับ
ก็
พรทิพาสุพัฒนุกูลจะได้ถวายกรรไกรนะครับและสายสูตรเพื่อให้ท่านเจ้าประคุณสมเด็จได้ปักแผ่และเปิด นะครับแผ่ถุงป้าย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อาคารพิพิธภัณฑ์ กราบราธนานิมนต์นะครับพระสงฆ์ได้เจริญชัยมงคลคาถาครับ
อ้าวโยมมาช่วยกัน ช่วยกัน อ้าว นี่ด้วยนี่ด้วยอ้าว
เบิร์ดเข้าสิเบิร์ดเข้าไป เบิร์ดเข้าไปเบิร์ดเข้าไปสิ เดี๋ยวให้พ่อเจิมก่อนให้พ่อเจิม
ไม่ต้องไม่ใช่ไม่ได้ไม่ต้องไม่ต้อง
เบิร์ดไม่ต้องไม่ต้อง
ไม่เป็นไรนี่มีแล้ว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 
ของพระเจ้าประคุณสมเด็จที่เมตตานะครับให้แก่คฤหาสน์ฟ้าให้ทีวีและชาวฟ้าให้ทีวีทุกท่านนะครับที่พระเจ้าประคุณได้เมตตาเดินทางมาในวันนี้ครับ
โอ้สมเด็จพุทธโต
นะครับก็เดี๋ยวจะเปิดโอกาสให้ทุกท่านนะครับที่จะเข้ามารับชมนะครับก็จะได้เข้ามาหลังจากที่เสร็จสิ้นนะครับพิธีทางด้านในนี้นะครับ มหาเถรสมาคมเจ้าวัดวัดไตรมิตรวิทยารามเจ้าคณะใหญ่หนตะวันออกนะครับที่เมตตา
อันนี้ โยมเคยไป
โอ้โหนี่ทุกห้องเต็มไปหมดเลยนะเนาะ
ใช่คุณนะท่านเจ้าคุณท่านก็ เลยได้ ไปที่วัดบ่อย
เลยรับบุญไปอยู่วัดอินทร์เนาะ
ๆค่ะ
โอ้โหนี่ โอ้โห
วัดละ 1,000 องค์ 1,000 องค์
นี่เรียกว่า ชั้นหนึ่งตรงนั้นเลยนะ
ค่ะใช่ค่ะ เดี๋ยวจะข้างบนค่ะที่จะถวายท่านข้างใน
พระพันวัดไตรมิตรวิทยาราม ที่ท่านก็ได้เมตตานะครับมาประธานในวันนี้ ที่ท่านผอ.ก็จะได้ นะครับน้อมถวายแด่ท่านเจ้าประคุณสมเด็จ
กลุ่มอนุรักษ์อยู่นะ
ก็บอกว่ามีงบเยอะ ก็จะได้นะครับให้การต้อนรับและก็จะได้
เดี๋ยวเอาที่ก่อนจะได้เอาต่อ
ตอนนี้โยม ถวายพระ ยกส่งให้ แล้วงาช้างส่งงาช้างมาเลยส่งผู้ชายส่งของมาเลยอันนี้ส่ง
แกะอย่างดีเลย
ใช่ค่ะ อันนี้เป็นสมบัติของแผ่นดินค่ะ และเป็นบารมีของท่านค่ะ
โอ้
แล้วก็หุ่นขี้ผึ้งนี้นะคะ เนี่ยถวายไปวัด แล้วนี่สมเด็จวังหน้าทองคำ เดี๋ยวให้ส่งไปทางโน้นกันนะ
อ่า
อันนี้นะคะเป็น นี่เป็นหลวงปู่โต๊ะมีระบุรศ 2404 2401จะระบุหมดเลยนะคะ
เหรอ อ๋อ โอ้โหได้มีบุญแล้วกันเนาะ
ท่านเจ้าคุณน้อยนะคะ
เหรอโอ้
ท่าน
มีบุญ
ตั้งใจ อันนี้ของหลวงปู่ฟูวัดอินทวิหารสร้าง
เหรอ
อันนี้หลวงปู่ฟูส้ร้างพระชุดนี้นะคะส่วนอันนี้ของวัดระฆัง
โอ นี่นี่ นี่นี่
วัดระฆัง
ที่ อ๋อเฉพาะอันนี้ของหลวงปู่
ของหลวงปู่ฟูวัดอินค่ะ
อ๋อ
วัดอิน
แต่ว่าเป็นของเก่า
เป็น ภาพจะมีภาพหมดนะภาพ
อืม
เล่าเรื่อง ค่ะ
เล็กไว้ข้างบนวาง
อ่า
ถวายมาทีเดียวเลย
เอาวางไม่ใช่ไม่ได้ประตู
อันนี้ทั้งวังหน้าทั้งอะไรอยู่ในนี้อันนี้เดี๋ยวโยมอธิบายเรื่องข้างล่างนิดหนึ่งอันนี้ท่านรับที่ใส่กรอบที่ท่านไปยืนดูมาข้างแค่
อ่า อืม
องค์สององค์องค์สององค์แบบเป็นแบบต้นอย่างพิมพ์นะคะแต่จะมีน้ำหนักข้างในจะแก่ทองท่านลองสัมผัสดู
เหรอ อ๋อ อืม
ขออนุญาต
เนี่ยลองจับจะมีน้ำหนัก
อ๋อ
ท่านยกขึ้นมา
เด็ก
เนี่ยค่ะเป็นสมบัติ
อ๋อ เป็นโลหะนะ
ใช่ค่ะแกะทองถ้าอยู่ข้างล่างลงรักแล้วก็แกะทองจะเป็น
อ๋อ อืม
พระแก้วสามฤดู
อืม
ค่ะ
อ๋อ
แล้วก็มีบางองค์ก็มีคาถา
ขอให้มีความสุขความเจริญ
อันนี้หนังสือประวัติเรื่องพระสมเด็จที่ท่านไพศาลพืชมงคลท่านได้เขียนเอาไว้
อ๋อ อ๋อ
ไพศาลพืชมงคล ค่ะ
อ๋อได้
เนี่ยจะได้ดูประวัติอันนี้โยมถวาย
อ๋อเจริญพร
จะได้โยมก็แจกถุงยังชีพ1,000 ชุดนะ
นี่ องค์สิริวัลเสด็จ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ๋อ
องค์ศิวันเสด็จ
อ่ะคือเสด็จปฏิบัติเรื่อย
ใช่ค่ะ แล้วอันนี้ท่าน
ครับขณะนี้ท่านผอ.ฟ้าจะได้ถวายนะครับแด่ท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุฒาจารย์นะครับ
เอามาแตะพร้อมกัน
1 2 3 3
เอาละครับเนี่ยรับมอบ
คือโยมยังมีอีกที่ถวาย กันใหญ่
อ๋อ
กล่องใหญ่ นี่ในตู้เนี่ยในตู้โถแต่กันใหญ่
ถ้าน่าจะได้ อืม
ที่อยู่ในตู้กลาง
ต้องมาก็บ่นเอ๊ะ แหม
รถติด
มันเลยเวลาเยอะ ไม่กว่าจะออกจากราชภัฏเข้ามา ไอ้ราชพฤกษ์อ่ะกว่าจะเข้ามาถนนใหญ่
ท่านน้อมมานี่หน่อยท่านน้อมเนี่ยช่างภาพ
อะ
ในหลวงรัชกาลที่ 9ภาพ้ที่เรามีทุกบ้านนะเนี่ยเป็นข้าราชการที่ซื่อสัตย์มาก
โอ เหรอโอ้ ความสุขความเจริญ
นี่แหละค่ะที่เป็นช่างภาพส่วนพระองค์ในหลวงรัชกาลที่9 และยังทรงรับใช้ในหลวงรัชกาลที่10 อยู่
โอ้ อืม อืม โอ้
ค่ะ ท่านน้อม
ดีเหลือเกินเป็นบุญดี
ค่ะพี่น้อง อ๋อ
เจริญสุข
อันนี้วังหน้าหีบเมื่อกี้ค่ะ
เหรอ
เนี่ยจะมีประวัติทั้งหมดซึ่ง ทุกวันนี้ค่ะสามารถตรวจสอบได้หมด
คู่กันเดี๋ยว
โอ้เจริญสุขเจริญสุข
ในทองคำ
ขอให้มีความสุขความเจริญ พระบรมรูปทรงพระ
จะต้อง
ใช่ค่ะด้านล่างก็มีจารึก
เหรอ
ค่ะ
เอาอัน
อีกอันนึงจะเป็นคู่ค่ะต้องเอาไปคู่
แล้วเดี๋ยวอีก ซ้ายขวา
โยมก็กะว่าเลย
รูปเนี่ยเอามาทำเป็นหนังสือ
ค่ะ
เป็นเล่มเลยนะที่มันจะ
พอ
คุณค่ามหาศาล
โอเคครับ
เจริญพรนั่งบนเก้าอี้ก็ได้
ท่านโน้มนั่งลำบาก
ศพเท่าไหร่
ค่ะ
โอ้สวย
ค่ะเป็นคู่ค่ะถวายต้องถวายคู่แต่จริงๆแล้วถ้าไม่รีบโยมจะมีอีกเยอะเลย เดี๋ยวท่านต้องเสด็จต่อ
โอ้
แล้วเดี๋ยวโยมค่อยไปถวายที่วัด
ไม่เป็นไรแล้วเดี๋ยวมีโอกาสจะมาเที่ยวดูให้มัน
ค่ะ มีเยอะถ้าท่านมารถต้องเอารถกระบะมาเลยอ่ะมีสมบัติ
ท่านจะมารอบพิเศษ
ต้องมาดูให้ครบแหม
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
โอ้โหสมบัติล้ำค่า
ใช่ไม่มีที่ไหนค่ะก็คือหนึ่งเดียวในประเทศนะคะ แล้ว โยมจะคิดว่าเหมาะที่จะอยู่ที่วัดอินวัดอะไรเอายกไปเลยลูกยกไปเลยเดี๋ยวท่านเสด็จต่อ
เพราะว่าจะได้
ค่ะเดี๋ยวให้โยมถ่ายภาพ
อ่า เจริญสุขเจริญสุข
ท่านตูนนั่งเลยนั่งเลย เดี๋ยวท่านจะเสด็จต่อ
คุณอาฉลองภักดีวิจิตร
มาไหนมาแล้ว ทีมงานช่องเจ็ด เอา อันนี้ท่านเจ้าวาดวัดหงทองกับวัดช่องลมค่ะ ท่านคอยช่วยเหลือโยมตลอดเหมือนกัน
พระพุฒาจารย์ กรรมการมหาเถรสมาคมเจ้าวัดวัดไตรมิตรวิทยาราม เจ้าคณะใหญ่หนตะวันออกนะครับที่ได้เมตตามาเป็นองค์ประธานในการเปิดพิพิธภัณฑ์นะครับณคฤหาสน์ฟ้าให้ทีวีแห่งนี้บัดนี้เจ้าพระคุณจะได้นะครับเดินทางกลับเพื่อไปปฏิบัติศาสนกิจต่อนะครับวันนี้ก็ศาสนกิจท่านมากนะครับเนื่องจากว่าวันนี้ทุกวันที่ 28
แต่เดี๋ยวไม่มีใคร
ไว้หลังเลยจ้ะ ให้ยกก่อน
จะได้เอา
เอาไปไหนล่ะ
อันนี้เอาอันนี้ เอาไป
พี่ปู มาช่วยยกหน่อย
มันจะ
ได้ช่วยส่ง
โป้งอ่ะ
พี่โป้งเข้ามา พี่ตูนเข้ามา เดี๋ยวฝากให้น้องเขาถ่ายให้ นุช เรียกใคร เตอร์ถ่ายภาพให้หน่อย
ตะแคงเลย ตะแคงเลย ตะแคง สาธุ
เตอร์มา เออ ถ่ายหน่อยลูก ถ่ายหน่อย เออ
มาครับ มาครับ
พี่ปูก้มหัว
สาธุ
ก้มสูงมาถูกแล้ว
มานุภาพ สังฆานุภาพ อีกทั้งอานุภาพบารมีของท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุฒาจารย์โต พรหมรังสี พระผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ บารมีของหลวงปู่ภูผู้มีอายุยืนถึง 104 ปี เป็นผู้ไม่มีโรคภัย พร้อมทั้งบุญบารมีของท่านทั้งหลาย โดยมีท่าน ผอ.ฟ้า พรทิพา สุพัฒนุกูล และท่านทั้งหลายที่ได้ร่วมกันบำเพ็ญแล้วนี้ ด้วยความกตัญญูกตเวทีในธรรมของท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุฒาจารย์โต พรหมรังสี ขอธรรมทั้งหลายนั้นจงบังเกิดให้ท่านทั้งหลาย จงเจริญด้วยธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นผู้มีสติ เป็นผู้มีปัญญาสามารถกำจัดทุกข์ให้พ้นจากทุกข์โดยประการทั้งปวง ให้มีปัญญาเห็นเหตุของความสุขและสร้างความสุขนั้นโดยประการทั้งปวง ให้มีบุญบารมีสร้างบารมีในท่านเจ้าคุณสมเด็จพระพุฒาจารย์โต ตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ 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 อนุโมทามิ
สาธุ อนุโมทนาบุญ พระพุฒาจารย์โตสร้างพระอุบัติใหญ่ที่สุด
ไป
บ่อน้ำพระพุทธมนต์เนาะ แล้วก็เยอะ
อยู่ใกล้ลมชลประทาน
ใช่ ตรงนั้น
อยู่ตรงนั้นเลยค่ะ
แล้วเป็นวัดสมเด็จโตโดยตรง แล้วท่านก็มรณภาพที่นั่น คนก็ไปกันเยอะ
ค่ะ
สาธุ
สาธุค่ะ สาธุค่ะ สาธุค่ะ
ค่ะ วันหลังไปพร้อมกับท่าน ผอ. ไปวันที่ 7 ตุลา ไปทานข้าวกัน
อันนี้